สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบางควนธานีนะคะที่จะทำการชนในวันที่2 23กรกฎาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องบ้าวสวัสดีค่ะ
ได้ครับ
ใช่ครับ
พี่มาจากยำคอยำขายบูไฟแปดแปดแปดค่ะ ไม่ทราบว่าน้องบ้าวสองคนเชื่อได้คะนี่
ผมอยู่ตอนครับ
ผมจามครับ
มาจากขายโคไหนกันคะน้อง
กายก็บ้านบ้านครับ
ขายโคบานบานลูกบ้านแจ๊กแจ๊กนะคะ
ครับ
ครับ
น้องวัวตอนนี้ก็น้องบ้าวชื่ออะไร
เด็กคุณก็ตังไว้ลูกเบือครับ
โคแดงคุณเข้าจังหรือว่าไอ้ลูกเบอร์นะคะลูกเบอร์เนี่ยอายุกี่ปีแล้วคะน้อง
ครับ ประมาณแปดเก้าปีครับ
แปดเก้าปีก็ชนมาแล้วกี่ครั้งคะนี่
จ้องครับ
จ้องครับ
สองครั้งล่าสุดชนะไหนมา
ตะกอนตังครับ
นครตรังครับ
ชนะที่นครตรังตอนนั้นชนนานไหมคะน้อง
ไม่กี่นาทีครับ
ไม่กี่นาทีครับ
ไม่กี่นาที นี่ชนเข้าเดิมไหม
ก็เดิมครับ
ก็เดิมครับ
ชนเข้าเดิมนะคะ ตัวนี้ต่างชนเป็นแบบไหนคะน้อง
เดินหน้าแต่งครับ
เดินหน้าแทงนะคะ แล้วตัวโครอบนี้นี่ว่างมาได้กี่นาที
กี่เล็บครับ
ยี่สิบมาอยู่ของได้กี่วันละคะน้อง
เจ็ดแปดวันแล้ว
เจ็ดแปดวันว่างนี้ถึงวันชนนี้ก็ประมาณครึ่งเดือนนะคะ
ครับ
หัวตัวโคกินหญ้ากินน้ำดีไหมคะ
เบียบ
ดีครับ
สมบูรณ์หญ้ามีการเช้าเรื่องของบ่าวห้ากันเอง
ยาวกันหน้ากันครับ
เช้ากันห้ากันนะคะปนกันนะคะ นี่ไส้ดอนไหมตัวนี้
ดอนครับ
ดอน
ทันครับ
หลักครูบหลักทอควานมั้งไหม
มี
มีครับ
มีมั้งนะคะ
มั้งครับ
เอ่อจำควานไหมตัวนี้
ไม่จำครับ
ไม่จำนะคะ คือไม่เกี่ยวเลย
ไม่
พาเดินอยู่วันกิโลอะคะน้อง
ประมาณหกเจ็ดโล
หกเจ็ดโลไปกลับ ช่วงนี้พอหรอไหม
ไม่
เกเกครับ
เก๋ๆพ่อแล้ว
เริ่มเบาแล้ว
เริ่มเบาแล้วรอบนี้ว่าติดโขมานี่น้องในสายตาน้องซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้รวยครับ
รอยแล้วความมั่นใจความรอบเนี้ย
รวยกัน
รอยเหมือนกัน นี่ถ้าตัวเช้าเขาเด็กชนได้ไหม
จนได้ครับ
ได้ครับ
ชนได้เลยนะเบียร์เดิมพันพร้อมแล้วนี่
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะคะพี่อยากให้น้องฝากถึง
เนี่ยครับ
FC ผู้ติดตามของไอ้ลูกเบอร์สักนิดนึงค่ะ
ก็ช่วยติดตามแดงคุณเข้าตังไว้ลูกเปิดกันครับ
ค่ะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะให้กับแดงคุณเข้าตังนะคะ
ครับ
ตอนนี้ทำการชวนกับลันดาโชฟาดาราชัยนะคะ ก็มาเป็นแรงใจแรงเชียร์ค่ะ ให้น้องคอเบียร์ชัยรับขายนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็ครับ
คะขอบคุณแต่สัมผัสค่ะ